คุณประภัสราสติมั่น
ค่ะ
นะฮะบอกว่ามีปัญหาภูมิแพ้กับผื่นคัน
ค่ะ
เป็นภูมิแพ้ยังไงมาเมื่อไหร่ฮะ
ก็เป็นตั้งแต่เด็กอะค่ะก็ภูมิแพ้ก็คือเจอพวกฝุ่นพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจามบางครั้งอยู่อากาศเย็นอย่างในห้องเนี่ยค่ะแล้วกำเดาก็ไหลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เป็นตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าอยู่เจอในอากาศเย็น
ค่ะ
ก็จะมีเลือดกำเดาไหล
ค่ะ
มีมีผื่นขึ้น
ก็มีบ้างค่ะผื่นก็คือเวลาเจอกับพวกฝุ่นพวกเนี้ยค่ะจะจะจะขึ้นตามผิวหนัง
อืม ขึ้นบริเวณไหนฮะ
คือจะเป็นเม็ดเป็นถ้าพวกแขนเลยค่ะก็คือจะใส่แขนขายาวต้องใส่ขายาวแขนยาวตลอดเวลา ก็คือเหมือนหนีหนีฝุ่นเลยอะค่ะ
อ๋อ แพ้เย็นกับฝุ่น
ค่ะ ค่ะ
ร้อนเป็นไหม
ร้อนก็เป็นเป็นเป็นเหมือนกันนะ
ร้อนก็เป็น
ค่ะ
แล้วทำยังไงครับตอนที่เป็น
ก็ก็ไปหาหมอค่ะได้ยาภูมิแพ้ได้พวกคาลาไมน์มาทาอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อาบแป้งตลอดเวลา
อ๋อพอแพ้ก็คาลาไมน์ทาตลอดมีเป็นไซนัสด้วยไหม
ค่ะ ค่ะ ไม่ค่ะไม่ได้เป็นไม่ได้
ผมว่าเหมือนเป็นไซนัสนะท่าน เสียงยังยังอยู่ในจมูกอยู่เลยฮะ
ก็เพิ่งเพิ่งจะหายป่วยเหมือนกันค่ะก็กิน
อ๋อเพิ่งหายป่วย
ก็กิน อัดมานี่ก็ดีขึ้น
อืมอาจารย์ครับภูมิแพ้ในคนไทยตอนนี้เป็นเยอะมาก
เยอะ
มันเป็นโรคที่มีสาเหตุมีเชื้อหรือเกิดจากอะไรฮะ
ภูมิแพ้นี่จะไม่มีเชื้อโรคเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะเกิดสาเหตุเกิดจากภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยไวกว่าปกติ
ครับ
ไวกว่าสิ่งแปลกปลอม
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเจอสิ่งแปลกปลอมเช่นฝุ่นละอองเกสร
ครับ
อะไรมลพิษอะไรต่างๆเนี่ยร่างกายก็จะ มีปฏิกิริยาตอบสนองซึ่งมันก็จะออกมาได้หลายรูปแบบมากๆตั้งแต่ผื่นแพ้มีอาการคล้ายกับเป็นหวัดคัดจมูกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ครับ อืม แต่อย่างกรณีเป็นเลือดกำเดาไหล
เลือดกำเดาไหลอาจจะเป็นเพราะว่าเส้นเลือดบริเวณจมูกขยายตัว
อ๋อก็เป็นภูมิแพ้อีกอย่างหนึ่ง
มากค่ะเป็นภูมิแพ้อีกอย่างก็จะอาจจะทำให้เลือดกำเดากำเดาไหลไหลได้อันนี้ก็เป็นแบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อ่าฮะ อืม
แต่ถ้าเป็นเยอะมากๆก็อาจจะทำให้ ความดันตก
อืม
ความดันลดต่ำลงจนกระทั่งช็อกได้อะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้แล้วแต่ว่าใครแพ้มากแพ้น้อย
อืมฮึ ครับแล้วอย่างตอนที่เป็นนี่ทำยังไงฮะ
ก็
ควบคุมยังไง
ก็ กินแต่ยาแก้แพ้ค่ะภูมิแพ้ที่หมอให้มา
ยาแก้แพ้แล้วก็คาลาไมน์
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
ก็กินก็คือกินก็คือกินเป็นเวลาคือสองเม็ดสองเม็ดเลย เวลาจะออกไปไหนก็สองเม็ดก่อนออกจากบ้านเนี้ยค่ะ
ทุกเช้า
ค่ะ
สองเม็ด
เช้าก่อนนอนกลางวันเลยค่ะคือพกไปโรงเรียนเลย
โอ้ก็เป็นเป็นเหมือนยารับประทานประจำวันเลย
คือ ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้จะมีผลไหมฮะทานยาแก้แพ้เป็นประจำทานอยู่กี่ปีฮะ
ก็นานแล้วค่ะเจ็ดแปดปีได้แล้วค่ะ
เจ็ดแปดปีฮะ
ค่ะก็โดยปกติคนที่แพ้เป็นประจำอย่างนี้มันก็ต้องคุมด้วยยาแก้แพ้นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
หมอก็จะให้ทานแต่ว่า
อืม
ปัจจุบันนี้มันก็จะมียาแก้แพ้ที่ออกฤทธิ์ค่อนข้างยาวนานคือทานเพียงวันละเม็ดเท่านั้น
ครับ อืม
ถ้าสมัยแต่ก่อนแต่ก่อนนี่มันออกฤทธิ์แบบไม่นานนักก็อาจจะต้องทานวันละสามเม็ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วทานอย่างนี้มันอย่างที่เราเคยได้ยินยินได้ยินกันมาอยู่ประจำนะฮะว่าทานยาเป็นประจำ จะมีผลต่อตับแล้วก็ไต
ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของยาด้วยว่ามันมีผลต่อตับเยอะไหม
ครับ
ถ้าบางอย่างมันไม่ค่อยมียาแก้แพ้บางอย่างก็มีนะคะ
อืม
แต่ว่าอันไหนที่มีเขาก็จะตัดออกไปจากท้องตลาดไม่ให้ขายเขาก็จะเลือกเหลืออันที่ค่อนข้างจะปลอดภัย
อืม แต่อย่างอย่างของคุณใหม่ทานนี่คือภายใต้การแนะนำของคุณหมอปะครับ
ไว้
ค่ะก็หมอแนะนำมาหมอบอกว่าถ้าเกิดมีอาการหรืออะไรเงี้ยกินดักไว้ก่อนแต่ส่วนมากกินดักก่อนตลอดเลยเพราะว่ารู้ว่าตัวเองต้องเป็นค่ะ
แล้วเวลาเป็นนะมัน
แล้วยิ่งอย่างเกาะสีชังเนี้ยค่ะอากาศมัน
อืม
ก็อยู่กับทะเลค่ะมันก็เปลี่ยนไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงค่ะก็เลยต้องดักไว้ค่ะ
อ๋อเป็นคนชลบุรี นะฮะพอเจอ ลมทะเลก็
ค่ะก็มีบ้างใช่เพราะว่าบางครั้งก็ลมมันรับฝุ่นมันก็มากับทะเลมากับลมทะเลนะคะ
ก็เป็น อ่าฮะ อืม
ก็ดักไว้ก่อน
แล้วเวลาไปเรียนใช้ชีวิตประจำวันก็ทรมานอยู่อย่างนี้
ทรมานค่ะเพื่อนล้อตลอดเลย
มันขึ้นไปถึงไหนบ้างฮะแขนขา
ก็ตรงไหนที่ว่าไม่ได้ปิดอะค่ะตรงนั้นเลยแขนขา
โอ้โห
คือขายาวขาสั้น
หน้าใบหน้าขึ้นไหมฮะ
ใบหน้าไม่ค่อยขึ้นค่ะจะขึ้นตามตัว
ก็ยังโชคดีไม่ขึ้นใบหน้า
ใช่ค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วยังไงฮะมันก็ต้องพยายามหาวิธีที่จะรักษาให้หาย
ใช่ค่ะก็คือ
ขวนขวายยังไงบ้างครับ
ก็ลองให้คือแบบดูรายการอะไรค่ะก็มีอันนี้คือแบบ
อืม
ตัวนี้ไปอะไรก็ลองมาหมดแล้ว
อืม
ก็ไม่ดี
คือคิดไหมว่าชีวิตนี้ฉันจะต้องเป็นไปจน
จะต้องเป็นแบบ <laughs> คือต้องโดนเพื่อนล้อตลอดแน่เลยอะไรเงี้ยเป็นอะไรเนี่ยเขาเขาร้อนกันมึงใส่แขนยาวมามึงไม่มึงหนาวเหรออะไรแบบโดนล้อตลอดเลย
อ๋อ
เพราะใส่เพราะว่ากันผื่นขึ้นก็เพื่อนเพื่อนบางคนก็รู้บางคนก็ล้อ
อืม
อาจารย์เขาก็ถามอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แพ้แต่ฝุ่นละอองอากาศ
ค่ะ
อาหารด้วยไหม
อาหารไม่ค่ะ
อาหารไม่เป็นนะฮะก็แล้วใครเป็นคนแนะนำให้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์ของ Operation bim ไหม
อ๋ออันนี้นะคะก็จะเป็นคุณพงษ์นฤทธิ์ค่ะแล้วก็คุณป้าสมบูรณ์
อืม อือฮึ
ค่ะเพราะว่ากับคุณป้าเนี่ย <coughs> เมื่อก่อนนี้อยู่กับคุณป้าไงค่ะ
ครับ
ก็อยู่ห้องแอร์อย่างเงี้ยเอาละแล้วกำเดาไหลป้าบอกมีตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยลองไหมป้าก็ลองป้าเป็นเบาหวานป้าลองแล้วดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
คุณไก่เขาก็แนะนำลองดู
อืม
ตอนแรกไม่เปิดใจค่ะพูดตรงๆไม่เปิดใจไม่ไม่หลอกลองมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะผมเชื่อว่ายาแก้แพ้คงไม่ใช่แค่อย่างเดียวที่เคยรับประทาน
ค่ะ
ยาอย่างอื่นหรือรวมไปถึงอาหารเสริมอื่นๆ
อย่างอื่น ค่ะ
ก็เคยลอง
ก็เคยลอง
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะแล้วเป็นยังไงบ้างครับพอลองครั้งแรกตอนแรกยังไม่เปิดใจ
ไม่เปิดใจ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
คุณคุณป้าอธิบายไหมครับว่ามันคืออะไรยังไง
ค่ะเขาบอกลองดูอะไรเงี้ยลองของป้าก่อนก็ได้คือแบบลองของป้าก่อนอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็บอกไม่เอาอะกลัว
อืม
ก็คือกลัวจะแพ้ยิ่งกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็กลัว
อ๋อกลัวแพ้ยิ่งกว่าเดิม
ค่ะกลัวเหมือนกัน
อือหืออ่ะเสร็จแล้วทดลองยังไงฮะเริ่ม
ก็ก็อ่ะลองอ่ะก็ได้ก็ได้อะไรอ่ะป้าเขาก็สองเม็ดก่อนเลย
สองเม็ดสี
ค่ะ สีสีเขียวค่ะ
สีเขียวอ่ะฮะ
อืมก็ป้าลองดูลองของป้าดูค่อยซื้อก็ได้อะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
แล้วราคามันแพงก็ลองก่อนเลย
โอ้คุณป้าบอกราคาแพงลองก่อนนะอ่ะอ่ะให้ลองฟรีก่อนอ่ะ
เออ ก่อน ราคาแพงไม่เป็นไร ค่ะก็เลยลองสองเม็ดก็ก็รู้สึกแบบเฮ้ยจมูกไม่แสบ คือปกติอยู่ห้องแอร์แสบจมูกไงคะ
อ๋อจะแสบจมูก
จมูก ใช่ค่ะ
อือฮึ
คือแบบจามจนแบบแสบจนเลือดกำเดาไหลอย่างเงี้ย
ทานตอนไหนถึงรู้สึกว่า
คือตอนตอนวันนั้นที่ทานคือตอนเที่ยงค่ะเพราะเที่ยงเที่ยงจะมานั่งคุยกับคุณป้า
เริ่มทานตอนเที่ยง
ค่ะ
สองเม็ด
ค่ะเลยลองสองเม็ดเลย
อ่าแล้วพออยู่ในห้องแอร์ก็
ไม่รู้พักหนึ่งอะค่ะก็รู้สึกไม่ค่อยแสบเหมือนหรือคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืมอืม
<laughs> ก็ลองก็ก็ดีค่ะตอนนั้นในช่วงนั้นค่ะ
อืม
พอตอนหลังก็ ตอนเย็นอีกป้าลองไม่เอาอีกก็ลองอีกค่ะสองเม็ด
อืม อืม
ตอนเย็นก็คือนอนไม่แสบจมูกปกตินอนเนี่ยจะแสบจมูกคือจะต้องนอนตะแคงข้างไม่ก็นอนคว่ำเลยหงายหงายหน้าไม่ได้คือรับลมรับอะไรไม่ได้พัดลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะแสบจมูก
อ๋อจะแสบจมูกแม้กระทั่งพัดลมที่พัดมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพอคืนนั้นลองอีก
ค่ะ
ก็ก็รู้สึก
ก็ ดีขึ้นค่ะจมูกไม่แสบก็คือนอนหงายหน้าได้
คืนนั้นเป็นคืนแรก
ค่ะ ค่ะคือลอง
เพียงแค่เข้าไปสองทานเข้าไปสองชุด
ก็ ค่ะ สี่เม็ด
สี่เม็ดเท่านั้นเอง อาจารย์พิเชษฐ์เคยพูดว่าเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้เนี่ยมันออกฤทธิ์เร็วมาก
ใช่ครับ เร็วที่สุด
แสดง ในในกลุ่มของอาการต่างๆที่ผิดปกติหรือว่าไม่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 มันมันรบกวนคุณภาพชีวิต
ครับ
ในกลุ่มของคนที่เป็นภูมิแพ้
ครับในประเทศไทยตอนนี้สภาวะอากาศบ้านเราสิ่งแวดล้อมบ้านเรามันทำให้เกิด อาการภูมิแพ้ในประชากรคนไทยนี่เยอะมาก
ครับ
หกสิบห้าล้านคนเป็นโรคภูมิแพ้อากาศเนี่ยสักสิบแปดล้านคน
อืม
เศษหนึ่งส่วนสามนะฮะ
อือฮึ
สิบแปดล้านคนแล้วเราก็พบว่า จากสภาวะอากาศที่มัน ทำอย่างนี้ทำให้เกิดภูมิแพ้เนี่ย ในเชิงภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันวิทยามันก็คือว่าไอ ที เอส สอง
ครับ
มันสูง
ครับ
นะฮะสูงที่ก็เกิดขึ้นจากอาการที่อาจารย์อำไพพูดว่า hypersensitive ตรงนั้นนะฮะ แคปซูลของเรา สี่แคปซูลที่ใหม่เขารับประทานเนี่ย
อืม
มันก็จะสร้าง ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้นแล้วก็จะไปกด ที เอช สอง
ครับ
นะฮะ ที เอช สอง ก็ลดลงทันทีนอกจากนี้ครับมันจะไปสร้าง Treg T regulator
อืม
ไอตัวที่จะไปเคาะหัวไอ ที เอช หนึ่งที่ที่มันสูงเกินไปมันจะโดนจะไปกดให้มันลงมา
ครับ อืม
เพราะการร่วมด้วยช่วยกันระหว่าง ที เอช วัน กับ T regulator
ครับ
มันจะไปกด ที เอช สอง ให้มันลดลงไป
อืม
เพราะฉะนั้นอาการมันจะหายไปเร็วมากๆเลย
อืม
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติมาก ทีนี้เมื่อกี้นี้ยังสงสัยอยู่นิดหนึ่งว่าผื่นคันตามผิวหนังเป็นด้วย
ค่ะเป็น
แล้วมันมันหายช้ากว่าใช่ไหม
ก็ก็ช้ากว่าอย่างโดนน้ำทะเลโดนอะไรเงี้ยก็ก็ขึ้นแต่อยู่ที่
ก็ช้ากว่า ครับ
คือส่วนใหญ่เวลา
ว่ามากหรือน้อยอะ
ครับ
ส่วนใหญ่พอเวลาเป็นนี่ก็คือทานยา
ค่ะ
ดักไว้ก่อน
ค่ะ
แต่พอเวลามันสมมุติถ้ามันขึ้น
มันขึ้นก็กินยาอีกแล้วค่ะ
ครับ
ก็กินยาอีก
ค่ะ
คือสาเหตุสาเหตุที่ผมถามว่ามันช้ากว่าใช่ไหมนะครับก็เพราะว่า
อืม
มันหายแหละ ถ้าหากว่า ที เอช สอง มันลด แต่บางบางคนเนี่ยอาการ dermatitis เนี่ยบางคนทางผิวหนังเนี่ยเกิดขึ้นจาก ที เอช หนึ่ง ที่มันเพิ่มขึ้นด้วย อ่าเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยกด
อ๋อ
ที เอช สอง จริง แต่จะมีอาการทางผิวหนังอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมา
ครับ อือฮึ
ว่าอย่างกรณีใหม่ก็โชคดีนะฮะถ้าหาก
ซึ่งร่างกายมันจะค่อยๆปรับเอง
ครับอย่างกรณีถ้าหากมันเป็นเช่นนี้สิ่งที่ควรจะต้องใช้ก็คือใช้น้ำมังคุดนะครับ ซึ่งจะไปสร้าง Treg อย่างเดียว
ครับ
ไม่สร้าง ที เอช หนึ่ง ให้มันเพิ่มสูงเกินไป แต่มันจะมี
อือฮึ
ที เอช หนึ่ง ที่มัน dominate ที่มันมีมากกว่า ที เอช สอง มันก็ช่วยช่วยรักษาระดับตรงนั้นได้
ครับ อือฮึซึ่งอันนี้เนี่ยอย่างคุณใหม่เองเนี่ยควรจะต้องรับประทานอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆหรือเปล่าครับอาจารย์
ผมว่าหายแล้วก็ก็หยุดบ้างก็ได้ แต่สมมติว่าเขาเขาไม่หยุดหรอกเขาอยากจะสวยอย่างนี้ไปตลอด
อืมไม่เยอะค่ะเพราะว่าทุกวันนี้กินก็ สวยแล้ว
ผิวคือสิ่งที่
ทำไม ทำไมฮะทานแล้วมันมีอะไร
มันมันได้ตรงผิวค่ะ
ฮะ
ผิวเนียนแล้ว <laughs> มันได้ตรงผิวด้วย
ได้ผิวเนียนเหรอฮะ
ค่ะก็ปกติตอนเป็นผื่นใช่ไหมคะมันเป็นสะเก็ดอ่ะมันแบบเป็นเม็ดเม็ดคือแบบรูปแล้วมันสาก
อ้าว อืม อืมอืมอืม
พอทุกวันนี้ก็กินเม็ดแคปซูลก่อนนอน
อืม
เช้าก็เช้าเม็ดหนึ่งอย่างเงี้ย
เช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอน
เหมือนแบบเหมือนก็ ขา
หนึ่งเม็ด
ใช่
อ่าฮะ
ค่ะมัน
ภูมิแพ้ไม่มี
ค่ะ
นี่นานแค่ไหนแล้วฮะ
คือยังไงคะแพ้
ทานมานานแค่ไหนที่ภูมิแพ้ไม่ขึ้น
อ๋อ ที่ที่ทานมาก็ห้าหกเดือนได้ละค่ะ
ห้าหกเดือนไม่ขึ้น
ค่ะ
แล้วเห็นผลอีกด้านหนึ่งก็คือ
ให้ผิว
ได้ผิว ได้ผิวพรรณมาด้วย
ค่ะ
อาจารย์ครับต้องตอบแล้วล่ะครับ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของคุณผู้หญิงฮะ
ครับ
จะต่อให้เป็นมะเร็งเป็นเบาหวานเป็นอะไรฉันไม่สนนะขอให้ฉันผิวสวยไปก่อน
ก็ ก็ต้องบอกว่าสวยทุกคนไม่มีข้อยกเว้น
เพราะอะไรครับ
โอ้ก็เป็นในในนั้นนะมันมีมันมีสาร antioxidant อยู่ค่อนข้างสูงมากนะครับในแคปซูลของเราเนี่ย
ครับ อืม
มี antioxidant ซึ่งจริงๆฝรั่งเอาไปโฆษณาเยอะ
อืม
แล้วบอก antioxidant มันไปช่วยอะไรอย่างอื่นมากมายแต่จริงๆไม่ใช่ antioxidant ทำให้ผิวสวยอย่างเดียวนะครับอาการอื่นๆที่เกิดจากความผิดปกติของร่างกายไม่ได้ช่วยด้วย
อืม
antioxidant เท่านั้นนะครับ ทีนี้กรณีอย่างเนี้ยผิวสวยเนี่ยเป็นเพราะฤทธิ์ของ
อืม
antioxidant จี เอ็ม วัน ที่อยู่ในกาซิเนียของเรา
เป็นเพราะว่าน้องเขายังเด็กหรือเปล่าครับอาจารย์เพราะว่าในสุภาพสตรีที่ผมเคยได้ยินมานะฮะสุภาพสตรีบางท่านเนี่ยเป็นฝ้า
ครับ
เป็นฝ้าขึ้นก็ดีขึ้นเหมือนกัน
ครับ ไม่ใช่สุภาพสตรีนะ หนุ่มๆที่นั่งอยู่ในที่นี้บางคน ผิวก็สวยขึ้นนะเห็นไหมฮะมีไหม ดูคุณต้นนี่ไง
เดี๋ยวอย่ามาแซวกันสิเขินหมดเลยฮะเดี๋ยวเขาก็รู้เคล็ดลับผมหมดเลยฮะ
ใช่ไหม อ่าครับ อ่าจริงๆหน้าควรจะแก่ด้านกว่าเอ้ย แก่แก่กร้านกว่านี้
ก็ผมก็เรียนแบบอาจารย์พิเชษฐ์แหละฮะ
ครับ
ก็นั่นก็คือสิ่งที่เรื่องของสารอนุมูลอิสระ
ก็ต้อง ใช่ครับก็ก็อยากจะบอกว่าน้ำมังคุดก็ดี
ครับ
แคปซูลกาซิเนียของเราก็ดี
อืม
สิ่งที่จะเห็นชัดเจนทุกราย
ครับ
ไม่มีข้อยกเว้นผิวพรรณจะดีขึ้นแน่นอน
อืม
แล้วคุณค่าของการปรับสภาพผิวตรงนี้มันเกินกว่าราคา
อืมอืม
ของมันอยู่แล้ว
ครับ
นอกเหนือจากที่ไปปรับระดับ คุณภาพชีวิตของเราให้ดีขึ้นอย่างอื่นๆด้วยนะครับ
ครับ ครับและอีกคนหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้อาจารย์นำไพเหมือนกันนะฮะไม่บอกไม่รู้ว่าเกษียณแล้วนะฮะ
สองรอบ
สองรอบแล้วด้วยนะฮะ
ครับ
เอาละครับนั่นก็คือเรื่องราวของน้องใหม่ทุกวันนี้ก็คือรับประทานเหมือนเดิมเช้าเม็ด
ค่ะ ค่ะเหมือนเดิม
ก่อนนอนเม็ด
ค่ะ
นะครับภูมิแพ้ก็ไม่มา
ค่ะ
ยาก็ไม่ต้องรับประทานแล้ว
ค่ะ
อ่ะขอแสดงความยินดีด้วยครับขอบพระคุณทั้งสองท่านมากครับ
ค่ะ ค่ะ
Operation bim หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation bim ไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ